ช็อกสะเทือนวงการสื่อหลังสื่อดัง Post Today ประกาศปิดตัว สามสิบ มิถุนายนนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายของวงการสื่อหลังจากชัดเจนแล้วว่า Post Today จะยุติบทบาทลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ พร้อมประกาศเลิกจ้างพนักงานกว่า ยี่สิบ ชีวิตในกองบรรณาธิการ แม้ก่อนหน้านี้ Post Today จะประกาศปิดตัวหนังสือพิมพ์รายวันเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากขาดทุนอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับแผนการปรับตัวเป็นสื่อดิจิตอล เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้บริษัทต้องประกาศเลิกจ้างพนักงาน สองร้อย คน รวมการปิดตัวของหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ ในเครือ แต่ถึง Post Today จะปรับตัวมาเป็นสื่อดิจิตอล แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถแบกรับภาวะขาดทุนได้อีกต่อไป ส่งผลให้บริษัทตัดสินใจเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ชีวิต ซึ่งจะมีผลภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ เว็บไซต์ของ Post Today จะยังนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจต่อเนื่องในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือ หลังจากนั้นบริษัทจะเก็บโดเมนเว็บไซต์เพื่อรอผู้สนใจมาซื้อแบรนด์ต่อ ซึ่งในระหว่างนี้จำเป็นต้องเคลียร์พนักงานในกองบรรณาธิการให้ได้รับเงินก้อนชดเชยก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ